เดี๋ยวช่วงบ่ายผมเข้ามาเข้ามาเข้ามา
คนดัง
โอ้โหสวัสดีครับทุกคน สวัสดีแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะครับ
อะไรครับ
ตอนนี้โอ้โหคนเต็มบ้านเลยนะครับผมนะฮะ
อ้าวยังเชื่ออยู่ เอาดึงดึง
ทุกคนเต็มบ้านเลย
ไปผมผมมัน
โอ้ โห
นี่นี่
โอ้โห ลุย
นี่ครับ เดี๋ยว ต้องเดินมาจะคือ ให้ให้ ดึงเข้ากันหรอวะ
อื้อหือ เอ้า นอนแล้วลูก
คิดถึงคิดถึง
ตอนนี้ก็กำลังเทฝั่งทางนี้นะครับ เอาไว้นั่งเล่นเนาะ เดี๋ยวจะไปดูด้านบนกันนะครับ
มันเป็นอะไร สวัสดีครับโอ้โหเนี่ยดูนี่สวัสดีครับ
มีดมั้ย
คิดถึงสวัสดีครับ ใครทำ ใครทำนะ ใครใครมัด
มาหอด เตยโดนหมอไอ้
บ่บ่บ่มาก่อนเจ้าประมาณชั่วโมงอ่ะ
อ๋อหมูเห็นเร็วไทยเนี่ย
หึ
เบิดเดียวไหม
ไม่มันเนาะ
โอ้
เฝ้าเนาะ ของกับเขาจัดให้บ่ทื่อ
แม่นบ่ผมมาแล้วของอ่ะ
มันจัดบ่เป็นพี่บอกไปซื้อ
เออ
มันบ่แม่นปลาไซแบบนี้ครับ
มัน ได้แกะเอาไหม
อืม อื้อหือ อันนี้คือ ตั้งไฟในตำนาน
ทั้ง ยาวนะ
ไม่รู้ว่าจะใหญ่หรือเปล่านะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
บอก นะครับ โอ้โหเต็มเลย ลงมากันครับพี่น้อง ตั้งไฟของเราวันนี้กำลัง เริ่มติดตั้งนะครับ วันนี้คนอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าทำสองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการที่พื้นด้านล่างครับ
นี่เขาจะทำ
และการต่อไฟด้านบนครับ นี่
อ่าเอา ใส่ใส่นะบ้างมั้ง
ไอ้สายไฟพ่อพ่อเย็นมาครับ
นะครับ
พ่อพ่อครับสายไฟนี่พ่ออยู่เนาะ
ต่อไปพอแล้วเมนเนี่ยเขาจะมาเดินบ่
แม่นโทรพยายามมาเดิน
ไฟฟ้าจะมาเดินบ่
จังหวะ พี่นัท เขาว่าเขาเขาเขาจะเดินเองบอกเมมนะ สายเมมไหมจากตรงนั้นมานี่นะ อ๋อเขามาเดินเองครับ ใครเขามาเดินให้โทรหาเด้อ
โอ้ เดินก็เดินเลย
บอก โอ้เดินเลยบอก
ไปแล้วไปรับ
แต่ถ้ามูว่าไปเอาลงหมอตรงไหนไหมกับเสาเนี่ยเนาะ
เรานี่ละถ้าเดินก็เดินเลยเดินแป๊บเดียวเอง
อืม มา เดินเลย
หัวพอพอ ทำงานเลย
อือหือ
ครับ
กำลังติดตั้ง
จะได้กินกัน
อย่างที่ด้านหน้าใส่สีขาวก็สวยอยู่เนาะ พ่อ
เราพัดลมพี่ไหม
เจอแล้วพี่เบียร์วางไว้ในสแนนแล้ว นี่นะทุกคน สายลงสายไฟวันนี้ กำลังติดตั้ง อีกไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับ เอา ตอนนี้เรามีเครื่องปั่นไฟแล้วก็เลยอ่ะอ่า อันไหนได้นะพี่น้อง เลยใส่สว่านได้นะครับ โอ้แบบไวเลย ไปดูช่างปูนนะครับตัวนี้ ช่างปูน
เอาที่ตรงนี้
อืม โอ้คนยากนะพี่น้องคนปูน เดี๋ยวลองแล้วเมื่อวานนี่ กัดมือได้ป่ะนะ กัดมือเบียร์นิดหน่อย ว่าไม่เคยทำนะนี่ เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆทุกคน การเปลี่ยนแปลง จากจุดเล็กๆนะครับทุกคนจากเป็นป่านะฮะดู เดี๋ยวไปดูพี่เพชรกำลังทำอะไรกันนะครับ ฝากรับชมเบียร์ยาวๆหน่อยด้วยทุกคนเด้อ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย ส้มตำที่เราซื้อมา
ตามเธอซื้อมา
นี่ก็เตรียมรอ เครื่องปั่นไฟ เสียงก็ไม่ดังเท่าไหร่นะครับพอดีพอดี เอา รอดูการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับทุกคน สายพงสายไฟนี่ นี่นะครับ ไอ้แล้วประมาณประมาณจะโมงครับประมาณอีกจักชั่วโมงเดียวเนาะแล้วนะครับ
โอ้ยสัวเป็นท่านตัว
สวัสดีค่ะคุณพระเจ้ากกตูมนะคะ
ให้เขาถามโทรไปถามนี่เมนจะดึงเลยหรือว่ายังไง เขามาแล้วเขาไม่เห็นอะไร ถ้ามันผิดพลาดไฟฟ้าเขากลับเลยนะ
มา
เออ
เขาน่าจะมาวันนี้ครับ โทรถามบอกพี่นัท ไฟฟ้าไหม
เมนตัวนี้เขาจะดึงไหมหรือยังไงถามเขาดิ ถ้าเกิดเกิดบางทีสื่อสารกันผิดแล้ว เขามาเขาไม่เห็น
อืม
สายเมนแล้วเขากลับไปเลยนะ
ขับรถไปดูกันไหมอ่ะ
ฮะ
โอ้
ขับรถไปหาเขากันไหมอ่ะ
มีเบอร์ครับไหม
จะให้ผมดึงดึงเมนเลยไหมหรือยังไงถามต้องถามเขาให้แน่นอน
เออเขาก็ ยังไม่มาไหม
ตอนนี้
พี่นัทแล้วเขาให้เบอร์มายังเขาให้เบอร์โทรไหมวันนั้นอะ
เจาะเจาะหูเข้าไปเลยมันจะไปพูเลยนะเดินพูเลยสายเมนนะ
มองเลยนะ
เจาะใดก็ได้มันทะลุนะ
อืม
สายเส้นเดียว
ไอ้มีเบอร์เพิ่นบอกการไฟฟ้าทางนี้ไหมมีบ่
กกตูมมีได้ครับสกลนะซื้อมีแต่นั้น
บ่ อ๋อ
มีไหมล่ะเบอร์กกตูมอ่ะ
ยังไม่มีเดี๋ยวลองเริ่ม search search ดูก็ได้ ร้านเร่งต่อไฟ เออมันมีสีขาวๆมาตัดมันก็แบบเป็นนั้นอยู่ด้วยทุกคน ต่อใส่ท่อนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ
ตอนนี้มีหลายช่องครับนำเพชรบ้านนา แล้วก็ ไผ่พงศธรเอ้ยไม่ใช่บอเบีย บอเบียหนุ่มหล่อที่สุดในธาตุพนมโอ้ยแบตเบิร์ดบอยเอ้ย
เอา
โอ้ยยังยังเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง
เอา เอาดันดันครับดันดันดัน
อ่าเอฟ ซี ครับเดี๋ยวแบตผมหมดนะครับเดี๋ยวยังไง
ดัน ครับ
ถ้าไปเลยก็ไปเลยนะครับ
<laughs> ไอ้ไปต่อไฟไหนมาแล้วนะ โอ้ย <laughs> พูดเอาไปตั้งเครื่องมันนะ
อันไหน
ตั้งต่อไฟไปนะมันนะโอ้เพิ่นมี
แบตแบต
เพิ่นมีเพิ่นมีทีมงานเพิ่น เพิ่นมีทีมงานเพิ่นมาต่อย อ่าคนเดี๋ยวรอติดตามนะฮะตอนเสร็จนะครับผมนะ
ไปพักได้เลยครับ ตั้งแต่มายังไม่ได้พักเลยครับเพิ่งพักเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ